แต่มาดูคันนี้ก่อน
เมื่อวานไม่มีเวลาครับ
คือสร้างมาใหม่เพื่องานนี้ครับแล้วก็กำลังค้นคว้าหาทางกันอยู่ ยังไม่ลงตัวครับสำหรับเก่งกันยางนครศรีธรรมราชครับเบสโบยัม
แขนครับดูทรงละ แขนครับ
<laughs> อ่า
ยังไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยนะครับ
ถูก
ธนพล ชูเจริญผลในปีนี้ครับ
ครับ
เมื่อก่อนเดินหัวตลอดครับ
อ่า
ตอนนี้ไม่มีเลยครับ
เขาไปโดดเด่นทาง circuit
เออ
อ่าเป็นแชมป์ทาง circuit เยอะแยะมากมายครับ เมื่อวานนี้เวลาไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งยังไม่ดีครับต้องมาดูรันนี้ครับ
เอาสักถ้วยกลับบ้านนะปีนี้นะ ขอเถอะ
มาดูครับ
โอ้ย ยังไม่กล้าพูดเลยกลัวสากลัวท้ายเดินชิบหายเลย เจ็ดห้าสี่แปดครับถือว่าได้เวลาแล้วครับ
ครับ
เจ็ดห้าสี่แปดครับแต่ก็ยังคงอยู่อันดับที่สามครับ
เร็วกว่านี้ได้เพราะว่าอาการรถยังไม่ดีครับยังไม่ตรง
เร็วกว่านี้ได้ จากอันดับสุดท้ายขึ้นมาอยู่อันดับสามครับจากสี่คันขึ้นมาอยู่อันดับสาม
ครับ ครับ
เคลียร์แชมป์ Souped Up ล่าสุดเลย
ข่าวล่าสุดมาว่าไงครับคุณโก้
ลงไปแล้ว ว่า
มีใครที่ไม่วิ่ง
ในรุ่น Pro Truck ครับ
อ๋อนี่เป็นโปรทรัคนะ
มนตรีดีเซล
นี่ครับกระโดดออกมาเป๋นิดนึง โอ้ตรงนี้ก็มีแหม ยกก่อนเข้าก็เพราะว่าท้ายออกก่อนเข้าเส้น